เหรียญและธนบัตรต่างประเทศนะคะ ที่ส่งมาค่ะที่ป้านาถบอกว่าคนดูอยู่หน้าร้านนะคะ เนี่ยค่ะ ส่งมาจาก FC ที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็นเนี่ยค่ะนะคะป้านาถต้องนำมาวันอังคารนะคะ มาให้ คนที่เขาตีราคาหน้าร้านดูนะคะ ตีราคาตอนนี้กำลังตีราคาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวโอนตังค์ ธนบัตรต่างประเทศค่ะบางอย่างก็มีราคานะคะ บางอย่างก็แลกไม่ได้ค่ะ ส่งมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้านาถกำลังพิจารณาให้นะคะ ไม่ใช่ป้านาถนะคะ ทีมงานค่ะ ทีมงานพิจารณาอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นธนบัตร อันนี้ประเทศเพื่อนบ้านมั้งไม่น่าจะแลกได้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวให้เขาดูอยู่ค่ะ เหรียญและธนบัตรต่างประเทศค่ะ ทีมงานกำลังตีราคาให้นะคะ อันไหนแลกได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรา แจ้งไปค่ะ อันนี้คือส่งมาค่ะจาก FC ที่ชื่อคุณสุเมธนะคะ แล้วเดี๋ยวป้านาถนำมาให้ FC เอ้ยมานำมาให้ทีมงานตีราคาให้นะคะป้านาถตีไม่เป็นค่ะ ที่ได้แน่นอนก็คือยูโรเนี่ยค่ะ2 ยูโร 40 บาท 1 ยูโรก็ 20 บาทนะคะ อันนี้ทีมงานกำลังคัดแยกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีดอลลาร์ยูโรนะคะ ที่ได้แน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะแลกได้แน่นอน อันนี้เราก็คัดแยกราคาให้ ส่วนที่แลกไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะตีเหมารวมๆไปค่ะ เก่าจริงๆถ้าสภาพนี้เราจะให้แลกหน้าแบงค์แต่นี่เห็นใจอ่ะของมีมาน้อย
น้องสาวมาก่อนนะครับ ใช่
ไม่แลกก็ได้เก็บไปก่อนก็ได้นะคะ12 บาท เก็บไว้ก่อนก็ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ให้12 บาทเก่าเลยนะคะ แต่ก็ให้เห็นใจอ่ะอุตส่าห์ขนมาให้ป้านาถเนาะ
อ๋อมาเรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวก็มาใหม่ อันนี้เหรียญเนี่ย
ใช
อัน่นี้ได้ราคาอยู่เหรียญละ20 บาทค่ะ ส่วนธนบัตรก็ดอลลาร์นะได้อยู่ มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากปทุมค่ะ
เคลือบไม่เอาครับ
อ๋อ อยู่ปทุมก็ไม่ไกลเท่าไหร่เออ
เคลือบไม่เอา
เนี่ยแบงค์เคลือบเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่าไปเคลือบ
มันขายไม่ได้
เคลือบหมดเลย
เนี่ยเคลือบพวกเนี้ยนะ
ทำอะไรก็ไม่ได้แบงก์ก็ไม่เอา
ขายไม่ได้ค่ะแบงค์เคลือบ
แล้วอย่างเงี้ย
ฮะอันนี้ก็แลกได้เท่าหน้าแบงก์ครับ
เก็บไว้ดูก็ได้ค่ะ ได้100เท่าหน้าแบงค์
แล้วก็เก็บไว้
เนี่ยอย่างแบงค์เนี้ยใช้จ่ายปกติเลยเนี่ยแบงค์เนี้ยยังไม่มีราคารับแลกนะ
ใบละ 50
ใช้จ่ายได้ปกติเลยค่ะ แบบเนี้ยนะคะ เนี่ยใช้จ่ายได้ปกติเลย ค่ะนำไปใช้ได้เลยค่ะ ใช้จ่ายได้เลย ใช้ปกติได้เลย ทั้งหมดรวมแล้วได้500เท่าไหร่นะ
560ครับ
560 บาท ขายไหมจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
อันนี้นี่
อันนั้นค่ะ
อ๋อขาย
อันนี้เก็บ
แต่อันนี้เก็บ
ใช่ไหม ค่ะ สรุปว่านะ500กว่า โอเคขายให้พี่เขาไป600เลยสงสารมา
แล้วอย่างเงี้ยคะ
อ๋ออันนี้ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้ค่ะ ได้พี่เทพได้
110 บาท
ให้แกไป120 บาทไปเลยเท่าราคาขาย
ค่ะ 120
เราขายออก120ขายออก120ให้แกไป120เท่ากัน เหรียญจาก FC ที่ชื่อคุณสุเมธนะคะ ส่งมาให้ป้านาถนะคะป้านาถมาให้ทีมงานตีราคาแล้วทั้งหมดได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่ ตีแล้วได้เท่าไหร่
800
ทั้งหมดนะคะตีราคาแล้วได้ 800บาทค่ะคุณสุเมธนะคะเดี๋ยวป้านาถโอนตังค์ให้ค่ะ
แบงค์50 พับแล้วไม่มีราคา ถ้าไม่พับ ใบละ 55 บาท
ขอบคุณมากที่ไว้วางใจค่ะ ใครจะส่งก็มาแบบนี้นะคะ ส่งมาแต่ป้านาถจะต้องมาให้ทีมงานตีราคานะคะ เพราะป้านาถตีไม่เป็นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเวลาแบงค์ก็